พระกาฬหน้าทอง บทที่สี่ ดาบทองคะนองฤทธิ์ อาทิตย์ยามเที่ยงถูกเมฆดำเคลื่อนคล้อยเข้าบดบังลมหนาวกรรโชกอีกครา เทือกเขาจีโลยิ่งมืดทะมึนวิเวกวังเวกหิมะสุมคลุมทุกแห่งหนกิ่งไม้แห้งกระจายกระจายเกลื่อนกลาดปราศจากร่องรอยทวิบาทจตุบาท บนทางภูเขาอันคดเคี้ยวเลี้ยวลดเล้งจุนอ้วสวมใส่ชุดหนังจิ้งจอกสีขาวโพกผ้าแพรสีขาวจูงม้าพ่วงพีตัวหนึ่งเดินเหินเพียงลำพัง นิ้วกลางทั้งสองมือของเล้งจุนอ้วสวมวงแหวนมฤตยูข้างละวงเพชรสีแดงบนหัวแหวนสะท้อนประกายแวววับบาดตา เล้งจุนอ้วสืบเสาะมาตลอดทางแต่ไม่อาจล่วงรู้ร่องรอยสี่จอมทมิฬแต่อย่างไร พอรถเลี้ยวมุมเขาแห่งหนึ่งทางภูเขายิ่งลาดชันสองฟากข้างทางกองสูงด้วยศิลาสายลมกระโชกรุนแรงกว่าเดิม ทันใดเล้งจุนอ้วขมวดคิ้วเข้าหากันหยุดยั้งชะงักร่างลงพร้อมกับสายลมโชยพัดหอบเอาเสียงกรีดร้องแหลมเล็กของอิสตรีแว่วมา เล้งจุนอ้วใจเขม็งตึงเครียดขึ้นตนทราบดีว่าในภาวะแวดล้อมเยี่ยงไรจึงมาเกิดเสียงกรีดร้องเยี่ยงนี้ขึ้น เล้งจุนอ้วพันพลิกกายขึ้นบนหลังม้าควบขับสู่เนินดินแถบหนึ่ง ซึ่งเป็นทิศทางต้นเสียงอย่างรวดเร็วขณะห่อตะบึงเล้งจุนอ้วยื่นมือไปในถุงหนังข้างอานม้าพอดึงมือกลับก็เพิ่มหน้ากากสีทองเบาบางดุจปีกจักจั่นติดผมเผ้าสีแดงใบหนึ่ง นี่เป็นหน้ากากที่อรหันต์ทองคำจะทำขึ้นมอบแก่ตนหากแม้ไม่ต้องการเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงก็สวมหน้ากากใบนี้ลงบนใบหน้า เล้งจุนอ้วสวมใส่หน้ากากอย่างชำนิชำนาญพริบตานั้นกลับแปรเปลี่ยนเป็นภูตพรายน่าสะพรึงกลัวตนหนึ่ง หน้ากากสีทองแกะสลักด้วยฝีมือประณีตสองคิ้วเลิกชี้ชันดวงตาโปนโตจมูกโด่งเป็นสันริมฝีปากเม้มบางกอบกับผมเผ้าสีแดงฉานสยายปราบา ขับเน้นเป็นความเยียบอำมหิตคล้ายพระกาฬกล้าชีวิตเฉกเช่นมัจจุราชทวงวิญญาณ เล้งจุนอ้วกระตุ้นม้าขึ้นบนเนินดินผมเผ้าสีแดงฉานสั่นพลิ้วชายเสื้อสีขาวสะอาดพลิ้วปลิวไสว ตาคมวาวกวาดกราดมองรอบข้าง ผ่านเห็นต้นสนใหญ่หลายต้นที่สันเขาผูกม้าพวกพีประดับอ่านบางโกนสีดำสามตัวขณะเดียวกันในดงสนบังเกิดเสียงกรีดร้องแว่วไม่ครา เล้งจุนอ้วควบขับม้าตรงไปขณะที่เท้าม้าทั้งสี่ข้างยังตะลุยตะบึง ร่างเล้งจุนอ้วพลันลอยขึ้นจากอานม้าคล้ายวิหกสีขาวตัวมหึมา กรีบว่าเข้าดงสนอย่างสวยงาม กึ่งกลางดงสนมีลานที่ว่างแถบหนึ่งบนพื้นที่ว่างปลูกห้องไม้กระทัดรัดหลังหนึ่ง เล้งจุนอ้วยื่นมือเหนี่ยวกิ่งไม้ที่งอกเงยออกมากิ่งหนึ่ง ร่างพลันดีดขวับขึ้นไป ยืนหยัดบนคาคบด้วยท่ารากอันแผ่วเบากระทั่งหิมะตามกิ่งไม้ยังไม่ร่วงหล่น ผู้คนในห้องคล้ายแว่วเสียงผิดปกติใดประตูไม้พลันเปิดออกเขาหน้าแดงฉานใบหนึ่งยื่นออกมา กวาดตามองรอบข้างพึมพำว่า มารดามันเถอะกระทั่งเงาปีศาจก็ไม่มีผู้แสลี่กลับบอกว่าได้ยินซุ้มเสียงใด เอ่ยถึงตอนนี้พันเหลือบเห็นม้าพ่วงผีขนเหลืองของเล้งจุนอ้วก้าวเหยาย่างถึงหน้าห้องไม้ ชายกันหน้าแดงร้องโพงว่า ผู้แส่ลี่มีคนปะปนเข้ามา พึ่งขาดคำภายในห้องปรากฏบุรุษฉกรรจ์ชุดม่วงเข้าหน้าดุร้ายผู้หนึ่งถลานวูบออกมามือหนึ่งยึดถือทวนสั้นอีกมือหนึ่งกำลังผูกสายรัดเอวคาดว่าเป็นผู้แซ่ลี่อะไรนั่นมันพอพบเห็นม้าพ่วงผีของเล้งจุนอัวต้องงานวูบใหญ่กระชากเสียงว่า เป็นตัวบาดซบใดสอดแทรกออกมารีบไสหัวออกมาให้กับเรา รอบบริเวณปราศจากเสียงขานตอบใดๆในห้องไม้ปรากฏบุรุษเขาหน้าผอมซูบดังอมโรคอีกผู้หนึ่งตามติดออกมากล่าวว่า จงเฮียงจูหัวหน้ากองแซ่จงสั่งให้กลับไปก่อนยามอิ่วประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ฉะไหนมีคนเข้ามาขัดขวางการแสวงหาความสุขของพวกเราหรือ ยามนั้นเล้งจุนอ้วบนยอดไม้พันทุบเทตัวเบาเกาสู้คิมผังปุยนุ่นเหินเวหาที่เท้าเทพธิดาถ่ายทอดให้พลิ้วปราดสู่ห้องไม้นั้นดุจวิญญาณพูดปลายไร้สสาร เล้งจุนอ้วทิ้งตัวลงโดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติแก่กระเบื้องบนหลังคาตึกออกแล้วเลี้ยวร่างลงอย่างเงียบงัน ภายในห้องปูไว้ด้วยหญ้าแห้งแถบหนึ่งโดยมีผมยาวสยายนางหนึ่งถูกพันธนาการอยู่บนหญ้าแห้ง โดยรีอาภรณ์ขาดกระรุ่งกระริ่งบนผิวกายขาวละเอียดอ่อนปรากฏริ้วรอยห่อเลือดยามนี้กำลังก้มศีรษะร่างสารลิกไม่หยุดยั้ง คำนวณอายุไขของนางไม่ออก เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงราบเรียบ ท่านเป็นใครหรือ โดยนีนางนั้นเงยหน้าขึ้นกลับเป็นมงหน้าอันสวยซึ้งสครานผุดผาดชวนละลานใบหนึ่ง ประกายตานางพอเหลือบเห็นหน้ากากสีทองของเล้งจุนอ้วต้องอุทานอย่างลืมตัวแตกตื่นจนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ เล้งจุนอ้วขณะจะคลายการพันธนาการแก่นางเบื้องหลังพลันไปเกิดเสียงร้องโพร่งอย่างแตกตื่น ผู้แซ่ริหน้าแดงฝ่ายตรงข้ามลอบเล้งเข้ามาในห้องแล้ว เล้งจุนอ้วหันขวาบกลับมาชายกันทั้งสามกำลังวิ่งตะบึงเข้าห้องหน้ากากอันเย็นเยียบหน้าพระรันเผิงพอว่าเข้ากรองจากสุทั้งสามคู่ถึงกับอุทานดังระงม บุรุษหน้าผอมสู้กล่าวเสียงสารลัวเจ้าเจ้าเป็นผู้คนหรือปีศาจกันแน่เล้งจุนอ้วเค้นเสียงว่า พวกท่านทั้งสามล้วนคุกเข่าลงใช้ทวนสั้นในมือของพวกท่านอาจวิบากกรรมไถ่ถอนความผิด บุรุษฉกรรจ์แซ่ลี้คล้ายเป็นผู้นำพวกพ้องพากระชากเสียงว่า เล็กน้อยคงไม่ทราบว่าพวกเราเป็นคนของสมาคมทวนจึงว่ากล่าวจนโอหัง เล้งจุนอ้วพันกราดฟาดฝ่ามือออกพลังภายในขุมใหญ่พันทะลักทลายใสดังกลืนใหญ่บุรุษฉกรรจ์แซ่ลี้กระทั่งกระบวนท่าฝ่ายตรงข้ามยังเห็นไม่ชัดตาร่างพันลอยขึ้นดุจพระเนินเหล็กไร้สภาพกระทุ้งใส่ทลายผ่านผนังไม้ดังเกลียวกล่าวร่วงฟาดลงกับพื้นหิมะเบื้องนอก และเห็นมันบิดกายคราหนึ่งก็นิ่งเงียบงันโลหิตสดๆทะลักจากปากเป็นฟูฝอยในโลหิตเจือปนเศษอวัยวะที่แท้อวัยวะภายในของมันถูกกระแทกแหลกละเอียดแล้ว ชายฉกรรจ์ที่หลงเหลืออีกสองคนชะงักงานวูบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ลิงจุนอ้วก็รู้สึกเหนือความคาดหมายนี่นับเป็นครั้งแรกที่ตนปรามือกับผู้คน นับแต่ออกจากวังก้าวปราสาท คิดไม่ถึงตนพอวาดมือออกฝ่ายตรงข้ามก็ทอดร่างเป็นซากศพ หรือฝ่ายตรงข้ามปั้นจากดินโคลนตนกลับหล่อหลอมจากเหล็กไหลตนเองเข้าใจว่าอย่างน้อยต้องหักหานกันสักครามิค่าเพียงกระบวนท่าเดียวก็พิสูจน์ผลแพ้ชนะกัน กระบวนท่าที่ตนใช้ออกเมื่อครู่คือฝ่ามือลิ้วอ้างเจี้ยฝ่ามือชมพูที่อรหันต์ทองคำถ่ายทอดให้ครั้งกระโน้นตอนแรกพบอรหันต์ทองคำท่านเคยให้วิชาฝ่ามือนี้ทดสอบกำลังขวานของตน ภายใต้หน้ากากสีทองปกปิดอำพรางฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่อาจสังเกตเห็นสีหน้าของตนดังนั้นกล่าวว่า พวกท่านสังกัดสมาคมทวนเหล็กหรือ ชายกันทั้งสองสถานเฮือกใหญ่พากันคุกเข่าโครมลงบรูดหน้าผอมสู้กล่าวเสียงสั่นระรัว ท่านผู้กล้าโปรดละเว้นชีวิตผู้ต่ำต้อยเป็นชนชั้นต่ำทรามในสมาคมทวนเหล็กเป็นจงเฮียงจู้ออกคำสั่งกล้าคุมเดรีนี้ภายหลังผู้แซ่ลี้มาเกิดความคิดลวนลาม เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงเย็นชาพวกท่านย่ำยีนางแล้วหรือ ชายการหน้าแดงกล่าวอย่างประวันลนลาน ไม่ยังไม่ทันกระทำเรื่องเช่นนั้นท่านผู้กล้าก็มาแล้วเล้งจุนอ้วหันกายไปประกบนิ้วชี้นิ้วกลางข้างขวากรีดลงบนเส้นเชือกที่พันธนาการโดยดีนางนั้น พลังดัชนีพอกรีดผ่านเชือกที่ถากจากเอ็นวัวนั้นก็ขาดกระจุยคืนอิสรภาพแก่นาง โดดีในงามขยับเคลื่อนไหวแขนขาที่ชาด้านเบิงตาสุกใสกลมโตจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างตระหนก เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงเนิบนาบท่านนวดเฟ้นมือเท้าตนเองให้เลือดลมโคจรสะดวก เพิ่งขาดคำด้านหลังพันมาเกิดเสียงขวับใหญ่พลังลมแหลมคมขุมหนึ่งแหวกพุ่งใส่กลางหลังเล้งจุนอ้วอย่างกระทันหันกลับเป็นชายการหน้าแดงเสือกทะลวงทวนสั้นใส่ ที่แท้ชายกันหน้าแดงเห็นเล้งจุนอ้วหันหลังให้เข้าใจว่าสามารถประทุษร้ายฝ่ายตรงข้ามจึงลงมืออย่างลอบเร้นเล้งจุนอ้วพันสอดมือขวาเข้าไปในปกเสื้อหมุนคว้าบกลับมาดุดลูกข่างใบมหึมา ประกายสีทองแพรวพรายตาสายหนึ่งกรีดผ่านบรรยากาศดังหวีดหวิวระคายโสด ปาดใส่ชายกันหน้าแดงนั้น เสียงแผ่ร้องโหยหวนสะท้านพลันดังหน้าผากชายกันหน้าแดง ถูกกรีดเป็นรอยแผลสายยาวเหยียดพาดมาถึงปลายคางปากแผลแบะอ้าโลหิตสดๆชโลมใบหน้ามันจนแดงฉานกว่าเดิมร่างผละหงายล้มลง ในมือเล้งจุนอ้วกลับยึดกุมดาบทองน้ำวาวับ สันดาบประดับห่วงเก้าอันเล่มหนึ่ง ซึ่งคือดาบทองอาไบนั่นเอง บุรุษหน้าผอมซูบขณะจะยืดกายขึ้นช่วยเหลือพวกพ้องอีกกำลังหนึ่งชายการหน้าแดงก็ล้มลงทอดร่างเป็นซากศพสองเข่ามันอ่อนและถวยคุกลงดังเดิมเล้งจุนอ้วเบือหน้ามากล่าวว่า ในสมาคมทวนเหล็กมีชนชาวผู้ลิ้มสี่คนฉายาสีจอมทมิฬรุดมาขอพึ่งพิงหรือไม่ บุรุษหน้าผอมซูบกล่าวอย่างประหวั่นลนลาน โอ้ตอมต้อยหาทราบเรื่องราวภายในสมาคมทวนเหล็กไม่เราสังกัดสำนักมาห้าปียังไม่เคยพบพานปังจูประมุขสมาคมท่านผู้เฒ่าแม้สักคราเดียว เล้งจุนอ้วเค้นเสียงว่า ชนชั้นผู้ต่ำต้อยเยี่ยงท่านยังสามารถข่มเหงคะเนงร้ายอิสตรีช่ำชองปานี้ ในเหนือขึ้นไปคงยอดเยี่ยมยิ่งกว่าบัดนี้ท่านตราเตรียมป้องกันตัวเถอะ ท่านผู้กล้าเล้งจุนอ้วตัดบทว่า ขอเพียงท่านต้านทานรับเราได้ดาบหนึ่งท่านก็ไปได้ บุรุษหน้าผอมซูบกรอกกลิ้งดวงตาตลบหนึ่งปันดีกายขึ้นจากพื้นสะบัดซัดทวนสั้นออกพุ่งใส่เล้งจุนอ้วดุจสายฟ้าร่างกับถอยปราดออกนอกประตูอย่างเร่งร้อน กลับเป็นแผนรุกอำพรางถอยอันไร้กาจ เล้งจุนอ้วเบี่ยงศีรษะเล็กน้อยประกายทวนก็จีกผ่านริมใบหูอย่างบุดหวิดพางตวัดมือขวาวูบดาบทองอาไบฟาดฟันออกดังควับใหญ่ บุรุษหน้าผอมซูบไม่ทันแผลร้องคร่ำครวญร่างพันร่วงฟาดลงจากกลางอากาศจากลำคอที่ชายโครงข้างซ้ายถูกกรีดเป็นบาดแผลเวอร์วะโลหิตฉีดพุ่งดุจน้ำพุ เล้งจุนอ้วเพ่งมองดาบทองอาไบที่ยื่นเหยียดตรงอยู่เบื้องหน้าตัวดาบยังคงสะท้อนประกายสีทองเลื่อมพลาย มีแต่เม็ดโลหิตไหลหยดหยดหยาดลงจากปลายดาบ เล้งจุนอ้วกรีดนิ้วชี้ข้างซ้ายปาดใส่ขอบดาบ สอดคืนสู่ฝักดาบ ซึ่งสะพายอยู่เหนือทรวงอกดังฉับอย่างช่ำชองชำนาญหันกายกลับอย่างแช่มช้า และเห็นเดินรีงามบนพื้นร่างสั่นสะท้านด้วยความหวั่นไหวจึงกล่าวเฉยชาท่านไปได้แล้ว โดยดีงามพันเงยหน้าขึ้นหยาดน้ำสุกใสเกิดกลิ้งลงอาบแก้มเพ่งตามองเล่นจุนอ้วนิ่งนานกล่าวเสียงอ้อยอิงข้าพเจ้าจะไปที่ใดได้หรือ กระแสเสียงสดใสสนอโสดม่านแม้นแฝงความเวิ้งว้างเลื่อนลอยยังเจ้ยแจ้วชวนวาบหวิว เล้งจุนอ้วพันพบว่าโดยในงามแฝงบุคลิกอันงามซึ้งสครานเฉกเช่นบัวขาวอันสูงส่ง คล้ายรุ้งหลากสีเหนือขอบฟ้าผสมผสานเป็นรูปลักษณะอันพิเศษพิสดารล้ำ เล้งจุนอ้วปลดกระดุมทองเหลืองบนชุดหนังจิ้งจอกสีขาวสลัดแขนปลดเปลื้องออกมากรีดเป็นรูปโค้งเหวี่ยงลงบนที่เบื้องหน้าโดยดีงามกล่าวว่าสวมใส่เถอะ โดยในงามยกสองมือป้องอกจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างงงงันมิได้หยิบฉวยชุดยาวสีขาวของฝ่ายตรงข้ามขึ้นในบัดดล หลังชุดยาวสีขาวของเล้งจุนอ้วเป็นชุดรัดกุมสีขาวทรวงอกด้านซ้ายสะพายฝักดาบเฉียงเฉียงผิดแผกจากนักดาบทั่วไปซึ่งสะพายอยู่ที่กลางหลังหรือวางเอว ฝักดาบทองอาไบจัดทำจากหนังหมีสีดำด้ามดาบงาช้างสีขาวสะอาดห่างจากปลายขาของตนเพียงสองนิ้วปลายฝักยื่นออกจากชายโครงข้างซ้ายครึ่งเชี้ยก็เป็นบุคลิกอันแกร่งกร้าวเหี้ยมหาญ ในที่สุดดรีงามก็หยิบฉวยชุดหนังจิ้งจอกขึ้นสวมใส่ขนาดของชุดหนังจิ้งจอกกว้างใหญ่กว่าส่วนสัตว์นางแต่ยิ่งขับเน้นเห็นถึงความอ่อนแอนแบบบางของนางเล่งจุนอ้วพันถลันวูบเข้าหาอบอุ้มโดยรีงามขึ้นก้าวยาวออกจากห้อง โดยรีงามคล้ายสะท้านขึ้นเล็กน้อยดิ้นรนเบาๆหน้าสีขาวแดงเรื่อๆด้วยความเอียงอายกล่าวว่า โปรดปล่อยข้าพเจ้าข้าพเจ้าเดินเหินได้เอง เล้งจุนอ้วไม่กล่าวกระไรสาวเท้าถึงข้างม้าคู่ขา วางร่างนางลงทิ้งหน้าอ่านม้าตัวเนวพิ้วกายขึ้นไปหันหัวม้าควบหย่อย่างลงจากเนินดินยามนี้ท้องฟ้ามืดสลัวลงกลุ่มเมฆลอยต่ำลมหนาวกระโชกอื้ออึงม้าเดียวดายยามเคลื่อนไหวอยู่กลางขุนเขาไพรพฤกษ์ยิ่งอ้างว้างกระไรป่านนั้น โดยดีงามที่น่าอ่านต้องขยับกายมาด้านหลังอย่างลืมตัวเยี่ยงนี้เท่ากับแอบอิงกับอ้อมอกเล้งจุนอ้วเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ขอถามท่านคิดเดินทางสู่ที่ใดหรือ เล้งจุนอ้วกล่าวโดยไม่ขบคิด ที่ตั้งสมาคมทวนเหล็ก โดยงามเสียวกายหนาวเหน็บโพล่งว่า หรือท่านเป็นสหายกับพวกมันหรือ ท่านสมควรดูออกว่าไม่ใช่ โดยดีงามเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว สมาคมทวนเหล็กก่อตั้งอยู่ในหุบเขาฉิกเต้ากกหุบเขาเจ็ดดารา ห่างจากที่นี้สิบกว่าลี้ไม่สามารถเร่งรุด ถึงก่อนพบค่ำของวันนี้อีกประการสถานที่นั้นหามีสีจอมทมิฬที่ท่านถามถึงไม่ เล้งจุนอ้วถามว่า ท่านได้ยินคำตอบโต้เมื่อครู่แล้วหรือ อืมเพียงแต่สมาคมทวนเหล็กมักมีชนชาวบุริมอันลี้ลับเข้าออกเสมอ มีบ้างบางคนข้าพเจ้าเคยพบผ่านมาแต่ไม่รู้จักชื่อฉายาในจำนวนนั้นอาจมีสีจอมทมิฬด้วย เอ่ยถึงตอนนี้ม้าคู่ขากระแทกกระเทือนเล็กน้อยเล้งจุนอ้วจึงยื่นมือประคับประคองโดยดีงามเบื้องหน้าให้ทรงตัวมั่น โดยดีงามกล่าวเบาๆท่านมิคิดสอบถามว่าข้าพเจ้าเป็นใครมีประวัติความเป็นมาอย่างไรหรือเล้งจุนอ้วกล่าวเสียงเฉยชา ท่านหากยินยอมบอกก็บ่งบอกมามิเช่นนั้นก็ไม่ต้องเอ่ยอ้างถึงข้าพเจ้าก็ไม่เคยบีบคั้นคุกคามผู้ใดมาก่อน โดยดีงามเหลียวหน้ามาจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างตื่นเต้นสงสัยกล่าวว่า แต่ท่านเป็นผู้มีพระคุณช่วยเหลือข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะจดจำจารึกไว้ตลอดกาล นั่นกลับไม่ต้องถ้าสมควรชมเชยวาสนาตนเองจึงถูกต้อง โดยดีงามก็ศีรษะต่ำกล่าวเสียงอ้อยอิง ข้าเจ้าเรียกว่าถังเกียบบิดาดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยเสี่ยงอ้อตึงหน่วยทานทาราสังกัดสมาคมทวนเหล็กฉายาเยี่ยมไซราชสีหาน ถังเลี้ยงบิดานิสัยเมตตาการุณจะเกิดการขัดแย้งกับหัวหน้าหน่วยฮัก เฮากักตั้งหน่วยคลื่นพิโรธฉายาเพกง่างตามรกตโก้ง้วน เนตรมรกตสันดานโหดเหี้ยมชั่วร้ายคนในสมาคมใดกระทำผิดตกไปในเงื้อมือมันต้องถูกเคี่ยวเข็นลงทัณฑ์อย่างทารุณจวบจนตาย เล้งจุนอ้วรับฟังอย่างสงบโดยดีงามถังเกียบเล่าสืบต่อ เมื่อสองปีก่อนบิดามั่นหมายข้าเจ้าแก่หัวหน้ากองในสังกัดท่านผู้เฒ่าฉายาเง็กเล้งมังกรหยก เสียงเม้งเสียงเม้งก็ไม่ชมชอบพฤติการตามมรกตลอบวางแผนกับหน่วยเฮกกิงตึงหน่วยแพรดำหมายกำจัดเนตรมรกต มีอยู่คราหนึ่งตามมรกตนำกำลังออกดำเนินการค้ารายหนึ่งเสียงเม้งและคนของหน่วยแพรดำจึงคุมหน้าปกปิดรูปโฉมซุ่มซ่อนทำร้ายพวกมันครานั้นบริวารหน่วยคลื่นพิโรธที่ร่วมทางไปตกตายสิ้นมีแต่ตามมรกตหนีเอาชีวิตรอดพร้อมกับเก็บกำไลโมราสีแดงอันหนึ่งได้จากวงต่อสู้กำไลโมรานั้นเป็นของที่บิดาข้าเจ้ากำนันแก่เสียงเม้งมันก็สวมใส่ติดตัวตั้งแต่เล็ก ดวงตาหลังหน้ากากทองเล้งจุนอ้วกระพริบตากระหนึ่งกล่าวว่า อย่างนั้นคู่มั่นหมายท่านคงประสบอันตรายแล้ว ถังเกียบเล่าเสียงสั่นเครือ ตามมรกตพอกลับถึงสมาคมทวนเหล็กก็ร้องเรียนต่อปังจูปังจูจึงออกคำสั่งมายังหน่วยทานทารา ควบคุมตัวเสียงเม้งไปสอบสวน เสียงเม้งสำนึกว่าไม่มีทางรอดชีวิตจึงยินยอมรับพร้อมกับบอกว่าบิดาเขาเจ้าไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย แต่ทว่าตามมรกตกลับปิดชีวิตมันในยามค่ำคืนเสนอให้ถอดถอนตำแหน่งบิดาเขาเจ้า จองจำไว้ชั่วคราว สามวันให้หลังห้องคุมขังบิดาพลันประเกิดเพลิงไหม้กลางดึก สุดที่จะดับลงได้ ภายหลังทั้งหมดเพียงค้นพบซากศพไม่เกรียมจากกองเถ้าถ่านข้าเจ้าจดจำออกว่านั่นเป็นบิดา เนื่องเพราะฟันบนภายในปากบิดาหักไปสามซี่ สามารถจำแนกแยกแยะได้พร้อมกันนั้น ข้าพเจ้ายังพบว่าคอหอยบิดาปักตรึงด้วยเข็มพิษยาวสองนิ้วถึงเจ็ดเล่ม เอ่ยถึงตอนนี้ต้องสึกสะอื้นร่ำไห้เบาๆร่างอ่อนแอนสั่นสะท้านเล็กน้อย เล้งจุนอ้วตบไหล่ข่มหมนนางเบาๆคิดใคร่กล่าวไกล แต่แล้วกล้ำกลืนเอาไว้ ถังเกียบกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบดีว่านี่เป็น นี่เป็นพฤติการผู้ใดบริวารหน่วยคลื่นพิโรธกลับแทรกไปค้นหาฆาตกรลอบทำร้ายบิดาที่บิดาฟ้าดินจึงทราบว่าพวกมันภาคภูมิยินดีปานใด นับแต่นั้นข้าพเจ้าแปรเปลี่ยนเป็นโดดเดี่ยวเดียวดายเมื่อวานข้าพเจ้าขณะชมดูหิมะบนหน้าผาใกล้หุบเขาเจ็ดดาราตามปรากฏได้ใช้บริวารนามถ้ำใต้อิ่วติดตามมาคิดหมายลวนลามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสำนึกว่าไม่อาจสลัดหลุดจึงแทรกเป็นคล้อยตามฉกฉวยโอกาสที่มันไม่ทันระวัง ใช้ปิ่นเสียบผมแทงดวงตามันบอดไปข้างหนึ่งหลบหนีกลับบ้านระหว่างทางกลับเผชิญพบบริวารหน่วยคลื่นพิโรธรุดมาไล่ล่ากล้ากุม ข้าเจ้าถูกควบคุมตัวเข้าห้องลงทานของหน่วยคลื่นพิโรธเคี่ยวเข็นลงทานกระเหนิไม่มีโอกาสร้องอุทธรณ์ต่อปังจูก็ถูกตามปรากฏพิพากษาประหารมอบให้หัวหน้ากองแซ่จงผู้หนึ่งดำเนินการหัวหน้ากองแซ่จงจึงสั่งผู้คนในห้องไม้เมื่อครู่ทั้งสามคนกล้าคุมข้าเจ้ามายังที่นี้แต่พวกมันกลับมาเกิดจิตชั่วร้ายเหตุการณ์หลังจากนั้นท่านคงทราบกระจ่างแล้ว เล้งจุนอ้วแค่นหัวเราะกล่าวว่าสมาคมทวนเหล็กไร้คุณธรรมภาวะล่มสลายใกล้กลายมาแล้ว ถังเกียบกล่าวเสียงแผ่วเบา ข้าเจ้ายังไม่ได้ทราบนามสูงส่งของท่าน ข้าเจ้าเล้งจุนอ้ว เล้งใต้เฮียบผู้กล้าแส่เล้งมิทราบท่านมีอริบาดหมางใดกับสมาคมทวนเหล็กหรือ เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงราบเรียบหามีไม่อย่างนั้นท่านคงมีความแค้นกับสีจอมทมิฬนั้นกระมังดวงตาหลังหน้ากากทองของเล้งจุนอ้วพันศาประกายกาเกรี้ยวอำมหิตตวาดว่า อย่าได้เอ่ยถึงนามนี้ ถังเกียบสิวกายหนาวเหน็บสนุปากคำลง ม้าพ่วงผีเร่งรุดอีกชั่วขณะถังเกียบจึงกล่าวขาดเขา เล้งใต้เฮียบข้าเจ้าทราบว่าละแวกใกล้เคียงนี้มีถ้ำธรรมชาติแห่งหนึ่งมิทราบท่านคิดรุดไปครั้งแรมสักคืนหนึ่งหรือไม่ เล้งจุนอ้วกล่าวว่าอยู่ทิศทางใดหรือ ถังเกียบรับบังเหียนม้า ควบเหย่อย่างสู่ด้านขวาผ่านป่าไม้แห้งเหี่ยวหลายแห่งบรรลุถึงหน้าผนังผาลาดชันแห่งหนึ่ง บนผนังผามีถ้ำธรรมชาติสูงประมาณสองวาปากถ้ำห้อยย้อยด้วยเถาวัลย์ทำเลเร้นลับยิ่งหากไม่คุ้นกับสถานที่ยากจะสืบเสาะพบผ่าน ถังเกียบกระตุ้นม้าขึ้นไปตามทำเลลาดชันของสันเขาจบจนถึงปากถ้ำนางจึงกล่าวเบาๆภายในถ้ำปูด้วยหญ้าแห้งยังมีเทียนไขที่ลามมาลายไม่หมดสิ้นสองเล่มตอนที่บิดายังไม่เสียชีวิตข้าเจ้ามักมาท่องเล่นในสถานที่นี้ เล้งจุนอ้วพลิกกายลงจากหลังอานม้าโอบอุ้มถังเกียบลงมา หยิบฉวยสัมภาระลงจากหลังม้าตบตะโพกม้าเบาๆม้าพงเพียงส่งเสียงร้องเบาๆ ควบหย่อย่างสู่โดงต้นแป๊ะที่อยู่ด้านซ้ายมือของถ้ำศิลา เล้งจุนอ้วกวาดตาสำรวจมองทำเลรอบกาย พาดถุงหนังในมือสองใบและกระติกน้ำใบหนึ่งอยู่เหนือไหล่มือซ้ายหนีบร่างถังเกียบมิเห็นย่อร่างทำท่าร่างพลอยขึ้นจากพื้น ปลิวปราดเข้าถ้ำไปดุดหมอกควัน พอเหยียบย่างเข้าถ้ำเล้งจุนอ้วพันวางร่างถังเกียบลงเพ่งตามองส่วนลึกของถ้ำเขม็งนิ่ง ถังเกียบยกมือตกแต่งผมเผ้าที่จอนหูกล่าวเบาๆมีใดไม่ถูกต้องหรือ